5 อันดับแว็กซ์แต่งผมที่ดีที่สุดของผู้ชายในรอบ 10 กว่าปี ควักปาดลูบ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 จบเลยครับ มันอยู่ทรงแบบที่สุดแล้วอ่ะกลิ่นมันเหมือนกับน้ำหอม Hugo Boss มากๆเดวิดเบคแฮมใช้ครับฮิวจ์แจ็คแมนใช้ครับบรูโน่มาสใช้ครับ มันคือที่สุดของแว็กซ์ The best ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้ว มีคน inbox มามากมายครับ มาถามผมว่าพี่เบิร์ดใช้อะไรเซ็ตผมครับ วันนี้ครับมันเป็นวาระดิถีอันดีครับ ที่ผมจะมาแชร์ 5 อันดับแว็กซ์แต่งผมที่ดีที่สุดของผู้ชายในรอบ 10 กว่าปีที่ผมเริ่มใช้แว็กซ์มาเลยครับ เป็นมหากาพย์ยิ่งใหญ่ epic มากครับ ขอซาวความยิ่งใหญ่เลยครับ คือแว็กซ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเสียตังค์เยอะมากแต่วัยแบบวัยเห่อหมอยอ่ะ18 19เซ็ตผมครั้งแรกใช่ไหมครับซื้อมาบางอันก็ไม่ได้ใช้บางอันก็ไม่ดีบางอันโดนโฆษณาแล้วก็ไม่ดีนะครับจนแบบยาวมาถึงวันนี้ปีนี้จะอายุ31นะครับก็ประมาณ13 ปีลองผิดลองถูกมาเยอะครับมันก็เลยเป็นไอเดียที่ผมอยากทำคลิปนี้ครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่หลงทางแบบผมนะครับดูคลิปนี้แล้วจบเลยคือไปเจอของดีเลย5ตัวนี้นี่คือตัวไหนก็ได้เป็นสูตรลัดให้พวกคุณเลยไม่พูดทำเพลงครับไปเริ่มกับอันดับที่5กันเลยไป อันดับที่ 5 ครับตัวนี้ครับ Suavecito Pomade ครับ ตัวนี้จริงๆมันคือ pomade ครับ pomade มันจะทำมาจากน้ำมันหรือทำมาจากน้ำครับมันจะให้ texture ที่เงาครับมีความหนักพลังการจัดทรงสูงๆอ่ะสูงกว่าแว็กซ์นะครับมันเลยเหมาะมากๆกับเวลาคุณจะเซ็ตผมสไตล์แบบหวีเรียบทรงแบบพวกแพมพาดอร์หรือทรงฟิฟอะไรเงี้ยเรียกว่าง่ายๆคือทรงเป๋ห่าวโอกาสที่เหมาะมันก็เลยเป็นแบบเซ็ตไปออกงานหรือว่าเซ็ตไปทำงานที่ต้องการความ formal มากๆความหรูมากๆเหมาะเลยครับส่วนกลิ่นตัวนี้ครับ เต็ม 5 นะผมให้คะแนนตัวนี้3เต็ม 5 เขาชอบพูดว่ากลิ่นมันเหมือนโค้กผมก็คิดว่ามันคล้ายๆครับแต่มันก็จะเป็นโค้กที่บวกกับเหมือนโคโลนผู้ชายโรลออนผู้ชายส่วนความเงาครับค่อนข้างเงาเลยแต่ไม่ได้เงาแบบโอ้โหเรียบแป้เหมือนอาแปะอย่างนั้นไม่ใช่นะง่ายๆคือถ้าเต็ม 5 ระดับความเงาเอาไป 4 คะแนนความอยู่ทรงครับเต็ม 5 เนี่ยตัวนี้ผมให้ 3.5 ต้องใช้หวีประกอบด้วยมันถึงจะอยู่นะครับการล้างออกครับง่ายครับมันโดนน้ำปั๊บมันจะกลายเป็นเหมือนแบบมันๆลื่นๆอ่ะแล้วคุณถูไปแป๊บนึงมันก็หายครับส่วนราคาครับกระปุกหนึ่งอยู่ที่580 บาทครับถ้าใครอยากตามครับก็พวก Lazada Shopee นะครับก็หาไม่ยากครับ Suavecito Pomade ครับ มาถึงอันดับที่ 4 ครับเป็นตัวที่สมัยก่อนเนี่ยใช้บ่อยมากๆครับเซตไปทุกที่ทุกเวลานะครับตัวนั้นก็คือ Uno ครับ Ultra Solid ครับ ถ้าใครไม่รู้จักแบรนด์ Uno ครับ มันเป็นแบรนด์ลูกของชิเซโดครับ หรือว่าชิเซโดสำเนียงแบบญี่ปุ่น ข้อดีของมันครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวนี้ครับGatsby moving rubber Grunge Matte นะครับ จะรู้เลยว่าเวลาใช้แล้วมันจะให้อารมณ์แบบ bubble gum หมักฝรั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันจะเหนียวเหนียวแล้วแบบเวลาเซ็ตปั๊บจะแห้ง matte ใช่ไหมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นเด็กไปเลยครับ เมื่อเจอตัวนี้ครับ ตัวนี้ให้คุณสมบัติเดียวกับ Gatsby เมื่อกี้เลยคือไม่เงาอยู่ทรง แต่ข้อดีของมันครับ คือเนื้อมันมีไฟเบอร์ครับทำให้ตัวนี้โคตรเหนียวอ่ะเหนียวเหมือนแตงเมอ่ะแม่งดีสุดจริงๆ คือใช้แล้วแบบอยู่อ่ะอยู่ทรงทั้งวันอ่ะแต่เซ็ตออกมามันจะออกมาสไตล์แห้งๆนะเซ็ตแบบสไตล์เกาหลีหรือสไตล์เปิดหน้าผากก็ได้นะครับใช้ได้ทุกโอกาสเลยครับแต่สิ่งที่มันทำให้อยู่ได้แค่อันดับ 4 ครับเพราะว่ามัน discontinue ไปแล้วครับตัวนี้ไปญี่ปุ่นหลังๆไปตามหาซื้อมันไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากได้สไตล์เดียวกันนะ Gatsby moving rubber สีเทาครับก็พอไหวอยู่ครับถ้าให้คะแนนถ้าเรื่องกลิ่นครับ ก็ถือว่ารับได้ครับไม่ได้หอมครับก็เอาไป2แล้วกันครับระดับความเงาครับผมให้1ครับแทบไม่เงาเลยครับคะแนนความอยู่ทรงตัวนี้ครับผมให้4ครับถือว่าอยู่ทรงดีครับการล้างออกครับเป็นข้อที่แย่สุดของตัวนี้ล้างออกยากคุณอาจจะต้องสระผม2รอบเพราะไอ้นี่เลยเพราะมันเหนียวเป็นแตงเมเลยครับถ้าหาได้ก็ถือว่าคุณโชคดีมากซื้อเก็บไปตุนไว้เยอะๆครับ Uno ครับ Ultra Solid ครับ มาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วครับ ตัวลับเลยอ่ะผมจะเก็บไว้ใช้เซตแบบเวลาต้องการผมที่เนี้ยบมากๆ ดูดีจริงๆอ่ะผมยังใช้ตัวนี้เพราะว่าหาซื้อยากราคาสูงนะครับ ตัวนี้คือ ตัวต่อเลโก้ครับ ไม่ใช่ UEVO นะผมอ่านถูกว่า UEVO Design Cube นะครับ ชื่อรุ่นว่า Dry Wax หรือว่าสีเทานั่นเอง คือเห็นกระปุกก็อยากซื้อแล้วมันเป็นตัวต่อครับต่อได้จริงครับสมมติคุณมีหลายๆตัวคุณเอามาต่อเป็นตัวต่อเลโก้ได้เลยอ่ะโคตรเจ๋งครับแต่ไม่ใช่เจ๋งแค่ที่กระปุกมันอย่างเดียวครับที่เด็ดของมันครับคือเนื้อสัมผัสมันจะเบาสุดเลยครับไม่ได้หนักแบบเป็นแตงเมแต่ครับถึงแม้ว่าเนื้อจะเบาครับแต่อยู่ทรงโคตรๆ apply ไปที่ผมคุณใช่ไหมตอนแรกมันจะดูนิ่มๆเหลวๆพอสักพักก็นั่นแหละมันจะเหมือนแข็งเหมือนฉีดสเปรย์เลยอ่ะไม่ต้องใช้สเปรย์เลยครับคือถ้าเป็นสายด้านอ่ะแว็กที่เป็นแบบด้านนะตัวนี้ผมว่าอยู่ทรงที่สุดเท่าที่เคยใช้นะครับและที่สำคัญครับที่มันทำให้เด็ดกว่าตัวนี้เยอะๆเลยนะคือตัวนี้หอมครับคือกลิ่นมันจะออกแบบ เหมือนแอปเปิลอ่ะมีกลิ่นยางๆอ่ะ 3-4 ชั่วโมงยังได้กลิ่นหัวตัวเองอยู่เลยตัวเนี้ยโอกาสที่ผมจะใช้ตัวเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นลุคแบบ casual ไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวกลางวันก็ได้เดินห้องเดินห้างก็ถ้าต้องให้คะแนนครับเรื่องกลิ่นครับเต็ม5ครับ4นะครับถือว่าหอมครับส่วนความเงาครับเงากว่าตัวนี้นิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะให้2คะแนนความอยู่ทรงให้4ครึ่งครับการล้างออกครับถือว่าล้างออกปานกลางแล้วกันง่ายกว่าตัวนี้แต่ยากกว่าตัวนี้ก็อาจจะสระรอบเดียวหายครับแต่ก็ต้องสระดีๆหน่อยส่วนราคาครับตัวนี้เนี่ยที่ไทยก็มีเอาเข้ามาขายเยอะครับเห็นพวกร้านหิ้วหรือว่าใน Lazada Shopee ก็มีขายนะครับอยู่ประมาณ500 บาทไซส์ประมาณ80 กรัมครับถือว่า very good ครับในอันดับ3 UEVO Dry Wax นะครับตัวนี้เลย มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วครับ ใช้มาไม่นานนะครับ หลังๆเป็นลูกรักมากๆนะครับ มันคือ Urban Primate Super Hold ครับ โฆษณา Facebook บ่อยมากนะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันดีหรือเปล่าวะโฆษณาเยอะอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่าถามคำนึงครับว่าแบรนด์นี้เนี่ยจะทำน้ำหอมหรือว่าทำแว็กซ์กันแน่ครับ <laughs> ถ้าใครเป็นสายแบบบ้าน้ำหอมเหมือนผม ถ้าคุณอยากได้แว็กซ์ที่หอมที่สุดในโลกในจักรวาลในอวกาศจริงๆนะคือตัวนี้เลยครับกลิ่นมันเหมือนกับน้ำหอม Hugo Boss มากๆ ตัวนี้คือ Hugo Boss Red นะครับโอ้โหเป็นน้ำหอมที่ผมชอบมากแล้วแบบฉีดไปแล้วคำชมประจำนะครับกลิ่นมันเหมือนกันมาก ดมเลยแล้วกัน คือถ้าใครอยากได้ Hugo Boss Red แล้วหาไม่เจอเนี่ยเอานี่ไปทาตัวได้เลยนะ ข้อดีของเจ้าแว็กซ์ตัวนี้ครับไม่ใช่แค่ว่ากลิ่นมันหอมอย่างเดียวครับคือมันเป็นแบบแว็กซ์สำหรับคนขี้เกียจได้เลยอะผมใช้แว็กซ์นี้ครับในโอกาสหนึ่งครับคือเวลาผมจะไปทำงานตอนเช้านะครับควักปาดลูบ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 จบเลยครับคือไม่ต้องไดไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับผมเลยมันอยู่ทรงแบบที่สุดแล้วอะใน list นี้นะครับตัวนี้อาจจะเงานิดนึงนะครับเป็น pomade นะครับเหมือนตัว Suavecito นะครับแต่ครับตัวนี้อยู่ทรงกว่าเยอะครับตัวนี้ต้องใช้หวีช่วยตัวนี้ไม่ต้องใช้เลยแล้วเวลาสมมติคุณปาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเสร็จใช่ไหมมันจะแข็งเหมือนเป็นสเปรย์เลยไม่ต้องใช้สเปรย์ freeze ผมเลยคือมันอยู่ยาวเลยครับทั้งได้ทั้งวันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแบบสายทำงานที่ขี้เกียจอะแนะนำเลยครับตัวนี้ครับถ้าต้องให้เรตติ้งตัวนี้ครับถ้าเป็นเรื่องกลิ่นครับแหมเต็ม 5 ใช่ไหมผมให้ 10 ได้ไหมผมให้ 10 ได้ไหมยอมนะครับเรื่องกลิ่นนี่เอาไปทะลุประหลอดเลยถ้าเป็นเรื่องความเงาครับเงาประมาณ3อ่ะก็คือเงาอ่ะแต่ไม่ได้เงาขนาดแวบหรือเป็นอาแปะความอยู่ทรงเต็ม 5 ครับตัวนี้เอาไป 5 ครับคืออยู่ทรงโคตรๆนะครับอยู่ได้ทั้งวันสบายๆนะครับส่วนเรื่องการล้างออกครับล้างออกง่ายอีกเวลาล้างนะแค่แบบคุณใช้น้ำบางทียังออกเลยอะสระปุ๊บรอบเดียวจบครับหายหมดทั้งหัวแน่นอนไม่ใช่หมายถึงแว็กนะผมหายหมดทั้งหัวเลยตัวนี้ครับราคาครับ440 บาทนะครับขนาด120 กรัมนะครับและใครอยากตามแว็กอันนี้ครับที่ Emporium นะครับชั้น 2 นะครับแล้วก็ 20 Second นะครับร้านอยู่สยามสายออนไลน์ครับก็ไปดูได้ที่ Facebook นะครับ IG ของแบรนด์นะครับแล้วก็จริงๆครับยี่ห้อนี้มันมีอีกตัวเลยครับตัว Clay ครับตัวนี้ผมเนี่ยเอามาใช้แทนเจ้านี่ครับเจ้านี่ที่มันหาไม่ได้แล้วอะถ้าใครแบบเป็นสายแบบชอบด้านๆนะแล้วอยากได้กลิ่นหอมๆเหมือนตัวนี้แต่ไม่อยากได้เงาๆนะครับตัว Clay ก็ถือว่าจัดทรงโอเคครับแล้วก็หอมด้วยนะครับก็ผ่านไปครับการอันดับที่2ครับ Urban Primate Super Hold ครับ โอเคครับมาถึงอันดับที่ 1 เป็นสุดยอดของแว็กซ์ที่เคยใช้มาทั้งชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ครับมันคือ hanz de fuko Quicksand ครับ เป็นแว็กซ์ที่ไม่เหมือนทุกตัวที่ผ่านมาเลยครับ มันชื่อ Quicksand ใช่ไหม อย่าคิดว่ามันตั้งแค่ชื่อว่า Quicksand นะ ตัวเนื้อมันนะครับ ให้อารมณ์แบบทรายๆอ่ะ เหมือนแบบคุณเอาทรายมาทาหัว feel นั้นเลยครับ แล้วถามว่าใครจะเอาทรายมาทาหัวครับคำตอบของมันครับ คือแว็กซ์ตัวนี้เดวิดเบคแฮมใช้ครับฮิวจ์แจ็คแมนใช้ครับบรูโนมาร์สใช้ครับคือตัวอื่นเนี่ยใน list ทั้งหมดเนี่ยเวลาคุณใช้มันอ่ะคนอื่นจะดูออกว่าคุณเซ็ตผมมา แต่ถ้าเกิดคุณอยากผมเรียบร้อยเนียบ แต่คนอื่นดูไม่รู้ว่าคุณเซ็ตผมมานะครับคุณใช้ตัวนี้ครับ Quicksand ครับ เพราะว่า look ที่ออกมาเนี่ยเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาเหมือนผมมี volume นะครับอยู่ทรงแบบที่ดูแล้วแบบไม่ได้ว่าเอ้ยมึงเซ็ตผมมาตื่นนอนมาเป็นอย่างนั้นเลยอะข้อดีของมันอีกอย่างครับ ทุกตัวที่ผ่านมาครับเป็นเคมีหมดตัวนี้ครับเป็นออร์แกนิกครับใช้สารธรรมชาติทำหมดครับยังไม่พอครับมันจะมี dry shampoo ผสมอยู่ในนี้ครับคือเวลาคุณผมมันหรือเวลาผมคุณไม่สระแล้วใช้ตัวนี้ปั๊บอ่ะมันจะดูดซับความมันความสกปรกออกไปด้วยครับข้อเสียมันก็มีครับมันไม่หอมครับมันจะกลิ่นแป่งๆสุดเลยครับถ้าเกิดคุณทนกลิ่นมันได้นะ มันคือที่สุดของ wax ในรอบ 10 กว่าปีที่ผมใช้มาครับ ลองผิดลองถูกมา the best ครับ และตอนนี้ที่ผมรีวิวให้คุณฟังเนี่ย คุณดูไม่ออกเลยครับผมใช้แว็กมันคือตัวนี้ครับ ถ้าจะต้องให้คะแนนครับ เรื่องกลิ่นครับ เอาไป 2 ครับ เรื่องความเงาครับ เอาไป 1 ครับ คือไม่เงาเลยครับ ด้านมากๆ คะแนนความอยู่ทรงครับ ตัวนี้เอาไป 4 ครับ อยู่ทรงครับ แต่ไม่ได้แบบแข็งเหนียวเป็นแตงเมเหมือนตัวนี้นะครับ การล้างออกครับ คือโคตรง่ายง่ายที่สุดใน list ครับ ส่วนราคาตัวนี้ครับ 890 บาทครับ โอ้โห แล้วไซส์ครับ 56 กรัมครับ เล็กกว่าอันอื่นเลยครับ หาซื้อไม่ยากครับ ผมได้มาจาก Eve and Boy นะครับ หรือว่าไปดูที่ Facebook นะครับ hanz de fuko Thailand ก็ได้นะครับ แต่ช่างคะแนนมันครับ ไม่สนแล้วครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่อยู่ในใจผมไปแล้วครับ มันคืออันดับที่ 1 ของผมครับ hanz de fuko Quicksand โอเค ก็จบไปแล้วครับกับ top 5 นะครับ ของ Wax ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มานะครับ ตั้งแต่วัยเห่อหมอยจนถึงวัยนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดใครครับ เคยใช้แว็กซ์ตัวไหนดีไม่ดีนะ มาป้ายยาผมก็ได้มาแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากติดตามช่อง Scent of Byrd นะ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆครับ ที่จะให้เวลาผมจะออกคลิปใหม่นะครับ คุณจะรู้ก่อนเลยว่าผมออกแล้ว มันจะมี notification เด้งไปที่มือถือหรือว่า desktop ของคุณเลย แล้วก็ฝากติดตามครับ IG ครับ Scent of Byrd นะครับ ชีวิตเรื่องราวส่วนตัวของผมนะครับทำอะไรที่ไหนนะครับ กินอะไรชอบทำอะไรนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ ผมเนี่ยมีความฝันมานานแล้วว่าอยากจะลง story นะครับ ให้พวกคุณเนี่ยกด swipe ขึ้นเพื่อไปที่คลิปของผมได้เลยนะครับ แต่มันต้องเป็นหมื่น sub นะครับแหมฝากด้วยจริงๆนะครับ follow ได้นะครับใน IG นะครับ ส่วนที่สุดท้ายครับแฟนเพจนะครับ Facebook Scent of Byrd นะครับ ก็ไปดูได้ครับนั้นก็จะมีการลงคลิปนะครับ เหมือนใน YouTube อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจในนั้นด้วยนะครับ ก็ไปพูดคุยกันได้ครับใน Facebook ครับ วันนี้ครับเบิร์ดจาก Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย